สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมล่าสุดของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ อ้างอิงจากรายงานเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ ก็เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวเศรษฐกิจตลาดหุ้นโดยตรงเลยค่ะ คือภาพรวมที่เห็นเมื่อวานนี้ก็น่าสนใจนะคะ ตลาดปิดแบบเอ่อผสมผสานกันไป ใช่ค่ะ บางตัวอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ Nasdaq เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลย แต่ดาวโจนส์กลับปรับลงนิดหน่อย เอาละค่ะ มาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันดีกว่า ตัวเลขปิดตลาดเมื่อวานนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด จุด ขยับขึ้นนิดเดียวค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี่คือสูงสุดใหม่ต่อเนื่องวันที่ หก แล้วนะคะ
ครับ สูงต่อเนื่องจริง
ส่วน Nasdaq Composite ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าแปด จุด บวกไป ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ทำสถิติใหม่วันที่ ห้า ติดต่อกัน
ครับ NASDAQ ก็แรงต่อเนื่อง
แต่ว่า Dow Jones Industrial Average อันนี้ปิดลบค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าหก จุด NASDAQ เนี่ย
เอ่อตัวสำคัญเลยก็คือการประกาศเรื่องข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับ อี ยู นะครับ
อ๋อ ที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศออกมา
ใช่ครับ แม้ว่ารายละเอียดจริง ๆ แบบว่าข้อปลีกย่อยต่างๆ จะยังไม่ชัดเจนออกมานะครับ แต่แค่การประกาศออกมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบวกแล้ว คือมันช่วยคลายความกังวลเรื่องความตึงเครียดทางการค้า ที่ตลาดกลัวๆกันอยู่ไปได้พอสมควรเลยครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ประกอบกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ ที่ยังแข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว ซึ่งกลุ่มนี้มีน้ำหนักเยอะใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้แบกตลาดมาตลอด
ครับผม เลยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้ สอง ดัชนีนี้ยังไปต่อทำจุดสูงสุดใหม่ได้ บวกกับมีความคาดหวังกันอีกนะครับว่าเอ่อการเจรจาการค้าในอนาคตเนี่ย โดยเฉพาะกับจีนอาจจะดีขึ้น อาจจะนำไปสู่การลดภาษีกันได้
ซึ่งถ้าลดภาษีได้ก็จะช่วยเรื่องเงินเฟ้อด้วยหรือเปล่าคะ สินค้าน่าจะถูกลง
ถูกต้องครับ ก็เป็นความคาดหวังเชิงบวกอีกชั้นหนึ่ง ที่จะมาช่วยลดแรงกดดันเงินเฟ้อได้
โอเคค่ะ ฟังดูมีแต่ปัจจัยบวกนะคะ ทั้งเรื่องข้อตกลง อี ยู ทั้งหุ้นเทค แต่ทำไมดาวโจนส์ถึงยังปิดลบล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับส่วนนั้นของตลาดเอ่ย
ครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงดูนะครับ ดูภาพรวมใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าแรงกดดันในดาวโจนส์เนี่ย มันมาจากแรงขายในหุ้นบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานและก็กลุ่มวัตถุดิบครับ ที่โดนเทขายออกมา
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งการที่หุ้นกลุ่มนี้โดนขายเนี่ย มันก็สะท้อนว่า เอ่อนักลงทุนส่วนหนึ่งก็ยังมองเห็นความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจอยู่ หรือความเสี่ยงทางการค้าที่มันอาจจะยังไม่จบจริง ๆ แม้จะมีข่าวดีเรื่อง อี ยู เข้ามาก็ตาม
เหมือนกับว่ายังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อย
ประมาณนั้นครับ มันชี้ว่าความเชื่อมั่นในตลาดโดยรวมอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงทั่วทางกระดาษขนาดนั้น คือยังพึ่งพาความหวังจากเทคกับเรื่องการค้าเป็นหลักอยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วปัจจัยสำคัญที่ตลาดกำลังจับตามองมาก ๆ ตอนนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องการประชุมเฟดสัปดาห์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ตลาดรอฟังเลยว่าจะเอายังไงกับดอกเบี้ย
เห็นว่ามีแรงกดดันจากภายนอกเยอะเหมือนกันนะคะ อยากให้เฟดลดดอกเบี้ยลงมาหน่อย เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
มีครับ มีแรงกดดันพอสมควร แต่ท่าทีของเฟดเอง เท่าที่ตามข่าวมา ก็ยังดูระมัดระวังอยู่นะครับ คือเหมือนกับว่ายังอยากรอดูข้อมูลเศรษฐกิจตัวอื่นๆเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจจริง
อืม ก็ยังไม่แน่ว่าจะลดหรือไม่ลด
ๆ ครับ ความไม่แน่นอนตรงนี้ก็ส่งผลไปยังตลาดอื่นๆด้วยนะครับ อย่างราคาทองคำเมื่อวานก็ปรับตัวลงนิดหน่อย ส่วนหนึ่งก็เพราะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วนักลงทุนก็รอดูผลประชุมเฟดเนี่ยแหละครับ เหมือนกัน
อ๋อค่ะ ทองลงเพราะดอลลาร์แข็งกับรอเฟด
ครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานกลับพุ่งขึ้นนะครับ ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลย
เอ๊ะ ทำไมน้ำมันถึงขึ้นสวนทางล่ะคะ
อันนี้น่าจะตอบรับข่าวดีเรื่องข้อตกลงการค้าสหรัฐ อี ยู นะครับ เพราะถ้าการค้าดีเศรษฐกิจดี ความต้องการใช้น้ำมันก็น่าจะเพิ่ม บวกกับมีความหวังเรื่องอุปสงค์ช่วงฤดูร้อนด้วยครับ ที่ปกติการเดินทางการใช้น้ำมันจะสูงขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วตลาดหุ้นทางยุโรปล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ทางยุโรปเมื่อวานปิดลบเล็กน้อยครับ นักลงทุนน่าจะกำลังประเมินผลกระทบจริง ๆ ของข้อตกลงการค้าที่เพิ่งประกาศออกมา แล้วก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างหลังจากข่าวออกไปแล้วนะครับ
สรุปแล้ว ทั้งหมดนี้ดูเหมือนตลาดหุ้นสหรัฐจะอยู่ในภาวะที่ อืม มีทั้งแรงหนุนจากความคาดหวังดีๆ เนาะ ทั้งเรื่องการค้า ทั้งพลังหุ้นเทค
ครับผม
แต่ลึกๆ ก็ยังมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจความไม่แน่นอนต่างๆ อยู่ แล้วก็ต้องมารอลุ้นผลประชุมเฟดอีก
ใช่ครับ
สถานการณ์โดยรวมเลยเหมือนเป็นเอ่อความหวังที่ต้องบวกกับความระมัดระวังไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากครับ คือมันมีความหวังนำอยู่ แต่ก็ยังทิ้งความเสี่ยงไม่ได้ ซึ่งประเด็นนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะครับว่า ไอ้โมเมนตัมเชิงบวก การทำสถิติสูงสุดใหม่ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันตั้งอยู่บนความหวังมากน้อยแค่ไหนกันแน่
ความหวังที่ว่านี้คือ
ก็ทั้งความหวังต่อรายละเอียดข้อตกลงการค้าที่จริง ๆ แล้ว เออยังไม่ออกมา ความหวังจากการเจรจาอื่น ๆ ที่อาจจะมีในอนาคต หรือแม้แต่ความหวังต่อการตัดสินใจของเฟดเองนี่แหละครับ คือมันเป็นความหวังเทียบกับปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจจริง ๆ ที่มันจับต้องได้ตอนนี้เนี่ย สัดส่วนมันเป็นยังไง
อ่า น่าคิดนะคะ
แล้วคำถามที่ตามมาคือ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าความคาดหวังเหล่านั้นมันมันไม่เป็นจริงขึ้นมา ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หรือเดือนข้างหน้า
อืม นั่นสินะคะ
นี่คือคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะเมื่อข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มันก็ยังชี้ว่าเรายังต้องรอรายละเอียด รอผลการประชุมสำคัญสำคัญอีกหลายอย่างเลยครับ
ค่ะ ก็คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ